ขอ inner ด้วยนะทุกคน คำปุ้ยปิดเพลง บี นี่เต้นมาชั่วโมงกว่าแล้วทำไมเธอยังเต้นไม่ได้อีก
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครั้งหน้าฉันจะพยายามให้มากกว่านี้
บีพูดแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
ยี่สิบรอบแล้วเรารับอยู่
อยู่อยู่อยู่กันไปจะพาหัวใจให้ฉันคนนี้
พอเถอะ เราขอ
ตอนออดิชั่นเธอแย่กว่าคนอื่นตั้งเยอะทำไมพี่ป๊อปถึงให้เธอผ่านเข้ามาได้
ถ้าอาทิตย์นี้ฉันยังทำไม่ได้ฉันจะเป็นคนออกจากวงไปเอง ทุกคนโอเคไหม
ก็ถ้าเจ็บขาก็ออกไปพัก คนอื่นเขาจะได้ซ้อมกันต่อ
สองสามวันก็น่าจะหายแล้วนะอันเนี้ย
หล่อจัง
ถ้าบีเข้ากับคนในทีมไม่ได้ หรือคนในทีมไม่ยอมรับอะพี่ก็ช่วยอะไรบีไม่ได้นะถึงแม้ว่าพี่จะชอบบีมากแค่ไหนก็ตามอะ บี
เขาไม่ดีอะไรหรอ
ก็พี่ป๊อปอะเคยแอบกินกับเคที่วงสมัยจนโดนจับได้ดิ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เห็นนะเว้ยที่จับมือน้องบีอ่ะ
โอ้ยเพอเจอร์กลับบ้านไปกินนมไปเดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก
ลุง ลุงรู้ได้ไงว่า ผมกินนมก่อนนอนนะ
คือนายทุนของเราเนี่ยเขาสนใจให้บี ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ของลูกเขาจิมมี่
เพราะว่าเธอ คือหน้าตาแล้วก็คือตัวแทนของวงเกณฑ์ของพวกเรา
เจ้าฮะ รับกาแฟไหมฮะ
เจ้าฮะ รับกับ หนวดมันเข้าปาก
I'm also just a girl who's standing in front of the boy.
I am a girl standing. แล้วอะไรต่อนะ